สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่158 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับพี่ๆท่านใดสะดวกติดต่อช่องทางไหนก็สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามหรือว่าจะพิมพ์เข้ามาใน LINE ก็ได้นะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมแล้วก็จดหมายเลของค์พระที่พี่ๆถูกใจไว้นะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงองค์สุดท้ายคือหมายเลขที่25นะครับผมท่านใดถูกใจรายการไหนก็สามารถจดหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับตรงนั้นจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับผมใน EP ที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะขอทราบทันทีเลยนะครับผมว่าจะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1ใน EP นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานนะครับปี21นะครับพี่ๆหรือว่าเหรียญผูกพันธสีมานั่นเองนะครับผมพ.ศ. 2521นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่ครับชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามหลังหนุมานนะครับผมปีพ.ศ. 2521นะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับ องค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับพี่ๆหมายเลข1นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,300 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,300 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมพ.ศ. 2521นะครับ หลังหนุมานเชิญธงนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับผมหลังหนุมานนะครับผมหมายเลขที่1ใน EP นี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเก็บองค์พระสักครู่แล้วครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานวัดโฆสิตารามปีพ.ศ. 2521 จังหวัดชัยนาทนะครับผมเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมรายการที่28นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ 1,300 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมนี่ครับ พระปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการหมายเลขที่2นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับผมหมายเลขที่3นี่จะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมปีพศนะครับผม2509นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับ อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่3แล้วนะครับผม นี่นะครับผมเป็นที่ระลึกแด่ผู้อุปการะงานเดือน5ทุกปีนะครับพ.ศ. 2509นะครับผม นี่นะครับผมสถูปหลวงพ่อทวดนะครับผม สวยงดงามนะครับผมราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีพ.ศ. 2517นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีพ.ศ. 2517นะครับ600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพ.ศ. 2517นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ตรีนสิงเหนะครับผมนี่นะครับอายุ88ปีนะครับขึ้น8ค่ำเดือน5นะครับผมพ.ศ. 2517นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปัน600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมหมายเลข5นี่ก็จะเป็น พระศิวลีหลวงปู่โตนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่5นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระศิวลีนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับ พระศิวลีหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม งดงามมากๆนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โตนะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปัน400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองฝาบาทนะครับผมมีพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่6นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงเนื้อทองฝาบาทนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลข6นี้นะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดนี้ครับผมสสลาลอลิงนะครับเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองฝาบาทนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพ.ศ. 2562นะครับพี่ๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทอายุ75ปีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมส่งแก้แปดนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปัน700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นที่2นะครับผมของหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้นะครับผมจะปี67นะครับผมอายุวัฒนมงคล80ปีนะครับผมห่างจากรุ่นแรกนะครับผม5ปีนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้ผมก็ได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับ รายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทเท่ากันเลยนะครับพี่ๆ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงรุ่นที่2นะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงนะครับผมรุ่นที่2หลวงปู่มหาศิลานะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นต่อโค้ดหมายเลข273นะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่มหาศิลานะครับจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2567นะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นต่อโค้ดด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมวัดพระธาตุเมืองหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ถ้าใครถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นพระสมเด็จหมายเลข8นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่8ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเนื้อผิวองค์พระนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังโคสิตารามนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปัน550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่8นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่9นะครับผมนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอายุ82 ปีนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูวิญญาณวิราชนะครับพระครูยานวิราชนะครับผมนะครับพ.ศ. 2503 นะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่9นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นที่2นะครับผมพ.ศ. 2511 นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับผมหรือว่าพระครูวิริยกิตินะครับอายุ82 ปีนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวเดิมๆนะครับราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพ.ศ. 2511 นะครับผม งดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประตูฉิมพลีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมหมายเลขที่11นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519นะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับมีรอยจานเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่11นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมนะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมพ.ศ. 2519นะครับผมเป็นรุ่นสร้างบารมีนะครับ มีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ถือว่าผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม ปีพศ 2519นะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่12นี้นะครับนี่นะครับผมสำหรับหมายเลขที่12นะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมปีพศ 2517นะครับผมราคาแบ่งปันรายการหมายเลขที่12นี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม อยู่พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเลี่ยมไว้สวยมากนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานะครับพี่ๆเป็นพิมพ์คอแอลนะครับรายการหมายเลขที่13องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่13นี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่13นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปัน400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่14นะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาตะกรุด9ดอกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมพศ 2521นะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่14องค์นี้นะครับนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับหมายเลขที่14นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาตะกรุด9ดอกนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับนิ้วมือคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่14นะครับผมหลังยันตรีนะครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่14นี้นะครับ EP นี้ผมจะมี2องค์นะครับพี่ๆมีรายการที่14กับ15นะครับผมจะมี2องค์2เนื้อเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่15นะครับผมนี่ก็จะเป็นเนื้อ เกสรนะครับผมนี่นะครับเมื่อกี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ นี่นะครับผมเป็นตะกรุด9ดอกนะครับผมปิดตาจัมโบ้1นะครับรายการหมายเลขที่15องค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม500 บาทเท่ากับองค์ก่อนหน้านี้เลยนะครับผมองค์นี้จะมีเส้นเกศานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับผมมีเส้นเกศานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับ ท่านใดสนใจ2รายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม นี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่15ใน EP นี้แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆนี่นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่16นะครับผมหมายเลขที่16นี่จะเป็นพระหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับพระหลวงปู่หมุนนะครับผมทิตาสีโรนะครับ วัดป่าหนองลมนะครับผม จังหวัดสระแก้วนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพระหลวงปู่หมุนเนื้อผงนะครับ นี่นะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผม วัดป่าหนองลมนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับ อำเภอวัฒนานครนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่16นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่17แล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมหมายเลขที่17นะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์พอสร้างถวายเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2507นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับผม งดงามแบบนี้นะครับผมนี่นะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆนะครับผม450 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา350 บาทนะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆนะครับผม แต่อันนี้อาจจะลงให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่าแล้วนะครับแต่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผมบ้านแดงบ้านแคนะครับผมนี่นะครับบ้านแคนะครับ เป็นเหรียญกลมเล็กๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมปีพ.ศ. 2515นะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2515นะครับผมถือว่าเก่ากว่าเหรียญปี21อีกนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญปีเก่านะครับพี่ๆท่านใดหาอยู่ก็ลองดูได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่19นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมปีพ.ศ.
2518 นะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับหมายเลขที่ 19 องค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นมณฑลทหารบกที่ 7 นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับผมสร้างนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ราคา 450 บาทเท่านั้นนะครับผม 450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมเนี่ยครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับผิวจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ 19 แล้วนะครับผมพ.ศ. 2518 นะครับผม ผิวเดิมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับมณฑลทหารบกที่ 7 นะครับผมค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับผมหลวงพ่อทวดปีหมายเลขที่ 20 นะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 550 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับผมเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับเป็นผู้ปลูกเสกนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการหมายเลขที่ 20 นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระ นางพญานะครับผมเป็นพระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ รายการหมายเลขที่ 21 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้ในราคา 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,100 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมเลยนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับผมพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนี่นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาพิมพ์เข่าโค้งจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นประเภทพระเบญจภาคีนะครับผมรายการที่217นะครับเป็นองค์พระนะครับผมที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม 1,100 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ 22 แล้วนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 22 แล้วนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ 22 รายการนี้นะครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 22 นี้นะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ 450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่ 22 นี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 23 แล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 23 นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับปีพ.ศ. 2503 นะครับพี่ๆหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผมรายการหมายเลขที่ 23 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมพระครูยานวิลาศนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมอายุ 82 ปีนะครับพ.ศ. 2503 นะครับผมเหรียญสวยเดิมนะครับผมมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 23 นี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ 24 แล้วนะครับผมนี่จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆพิมพ์ 7 ชั้นนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์ 7 ชั้นนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 24 รายการนี้นะครับผม นี่นะครับสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมเป็นรุ่นแตกลายงานนะครับพิธีพุทธาภิเษกนะครับผมณวัดระฆังโฆสิตารามพ.ศ.นะครับผม 2556 นะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทั้งช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมรุ่นแตกลายงานนะครับตรงนี้จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนะครับเป็นรูประฆังนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นแตกลายงานนะครับผมหมายเลขที่25นะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นประทับตรานะครับผมนะครับวัดระฆัง โคสิตารามนะครับผม แบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูนะครับผมแล้วชอบใจถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมชอบรายการไหนก็จดหมายเลของค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับผม ชื่อตรงคลิปวิดีโอนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับตรงนั้นจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกราบผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ